สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Kumiko ขอแนะนำ one day trip นั่งรถไฟสายท้องถิ่น Watarase-Keikoku ที่วิ่งไปตามแม่น้ำ Watarase ในจังหวัด Gunma ค่ะ รถไฟสายนี้นอกจากวิวธรรมชาติสวยงามแล้ว ยังมีสถานีที่มีออนเซ็นสาธารณะในอาคารสถานีด้วย ซึ่งมีไม่กี่ที่ในญี่ปุ่น เป้าหมายของทริปวันนี้ก็คือการแช่ออนเซ็นในสถานีนี้เองค่ะ จุดเริ่มต้นของรถไฟสาย Watarase คือสถานี Kiryu ซึ่งตั้งอยู่ทางเหนือจาก Tokyo ไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล เราได้นั่งรถไฟชินคันเซ็นและต่อด้วยรถไฟสาย เจ อาร์ มาถึงที่นี่ค่ะ รถไฟขบวนนี้ดูคลาสสิกมากใช่ไหมคะ คนญี่ปุ่นเรียกรถไฟสาย Watarase แบบสั้นๆว่าวาเตสึค่ะ ภายในขบวนรถไฟสะอาดมาก นั่งที่ไหนก็ได้ค่ะ ค่าตั๋วไปถึงสถานีมิซุนุมะที่มีออนเซ็นเที่ยวเดียว ห้าร้อยสามสิบ เยนค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ เราได้ไปช่วงสิ้นเดือนตุลาคม ใบไม้ริมแม่น้ำ Watarase เริ่มเปลี่ยนสีสวยมากค่ะ รถไฟสายนี้มี one day pass สำหรับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นลงไม่จำกัดครั้งในราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เยน จะได้แวะชมวิวและสถานที่อื่นๆ แต่ครั้งนี้เราแค่อยากจะแช่ออนเซ็นที่สถานีมิซุนุมะ one day pass ไม่คุ้ม ก็เลยได้ซื้อตั๋วแบบเที่ยวเดียวค่ะ ถึงสถานีมิซุนุมะแล้วค่ะ อาคารสถานีที่มีออนเซ็นตั้งอยู่ตามชานชาลาตรงนี้เอง ก็เลยลงรถไฟและข้ามสะพานลอยแล้ว สามารถเข้าอาคารได้เลยค่ะ สะดวกมากๆค่ะ
水沼駅温泉センター。
ที่นี่เรียกว่ามิซุนุมะ Station Hot Spring ค่ะ ค่าเข้าผู้ใหญ่หกร้อยเยน เด็กๆสี่ร้อยเยนต่อคน ไม่จำกัดเวลาค่ะ ด้านในมีพนักงานคอยต้อนรับที่เคาน์เตอร์ เราจ่ายค่าเข้าให้เขาค่ะ ห้องออนเซ็นที่นี่ไม่มีผ้าเช็ดตัว ก็เลยต้องเอาผ้าเช็ดตัวของตัวเองไป หรือไม่ก็ซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ค่ะ ผ้าขนหนูแบบนี้นะคะ ผืนละสองร้อยเยนค่ะ แน่นอนว่าห้องออนเซ็นแยกชายหญิงค่ะ ห้องผู้ชายมีผ้าม่านสีน้ำเงิน ส่วนผู้หญิงสีส้มค่ะ ข้างในห้ามถ่ายรูปค่ะ มีบ่อออนเซ็นในร่มกับกลางแจ้งค่ะ และที่สำคัญที่นี่ถือว่าเป็นออนเซ็นแช่แล้วสวยค่ะ แต่แช่นานๆไม่ดีนะคะ ร่างกายจะขาดน้ำสักสิบห้านาทีก็พอค่ะ และอย่าลืมกินน้ำก่อนแช่นะคะ หลังแช่ออนเซ็นก็ต้องกินน้ำ เครื่องดื่มที่คนญี่ปุ่นชอบกินหลังแช่ออนเซ็นก็คือนมขวดแก้วค่ะ
牛乳飲んでる
ออนเซ็นสาธารณะ
หนึ่งร้อยสามสิบ
มักจะมีตู้กดขายนมขวดแก้วรสต่างๆ
七番
ขอซื้อรสกาแฟค่ะ ขวดละหนึ่งร้อยสามสิบเยนค่ะ ขอเล่าเกี่ยวกับที่มาของนมขวดแก้วที่ออนเซ็นค่ะ สมัยก่อนที่ตู้เย็นยังเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แพงมาก แต่ที่โรงอาบน้ำสาธารณะซึ่งมีคนมารวมกันเยอะ มีการติดตั้งตู้เย็นได้เร็วกว่าที่อื่น และเริ่มขายนมขวดแก้ว มันได้รับความนิยมอย่างมาก ต่อมามันกลายเป็นเครื่องดื่มคู่กับโรงอาบน้ำสาธารณะและออนเซ็นค่ะ
ท่าทางที่ถูกต้องที่จะกินนมแบบคนญี่ปุ่น
ที่นี่มีห้องอาหารด้วยค่ะ เราไม่ได้ใช้แต่พาไปดูบรรยากาศนะคะ มีเมนูง่ายๆอย่างราเมง แกงกะหรี่ ชุดไก่ทอดต่างๆค่ะ ที่นี่ต้องซื้อบัตรอาหารก่อนนะคะ แล้วก็ทานที่ห้องเสื่อทาตามิแบบนี้ค่ะ แช่ออนเซ็นเรียบร้อยแล้ว ออกจากอาคารก็อยู่บนชานชาลาเลยค่ะ ขากลับจะขึ้นรถไฟขบวนพิเศษค่ะ
เรากำลังรอรถไฟขบวนนี้นะคะ ออกจากสถานีมิซุนุมะบ่ายสามสิบสามนาทีค่ะ
มาแล้วค่ะ รถจักรดีเซลไฟฟ้า ขบวนที่มีตู้แบบ Open Air หรือโทรโข่งค่ะ เราได้ซื้อตั๋วล่วงหน้าค่ะ
すごい綺麗綺麗。うん、やっぱいいね。窓がないって素晴らしい。あ、すごいんだけど。なんか。綺麗綺麗、すごい綺麗。ここ。
เราตื่นเต้นกับวิวธรรมชาติสวยงามอย่างนี้ และได้สัมผัสกับลมเย็นสบายมากค่ะ นั่งสัก ยี่สิบ นาทีก็ถึงสถานีโอมามะ เราต้องบอกลากับรถจักรดีเซลที่นี่ และต้องต่อรถไฟเพื่อที่จะกลับสถานี
乗って、うん。乗り換えとかさ、なん
Kiryu ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของวันนี้ค่ะ
うん、これ普通に乗っていいよ、もう。乗っちゃって。
One day trip นั่งรถไฟไปแช่ออนเซ็นที่สถานี ทริปแบบคนญี่ปุ่นอาจจะมองว่ารีบร้อนไปหน่อย แต่หวังว่าผู้ชมได้รู้จักกับรถไฟสายท้องถิ่น Watarase ในคลิปนี้ค่ะ ใครสนใจลองไปดูนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ